สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับคุณน็อตนะครับ เจ้าของหจก.ทรัพย์มงคลพลาสติกนะครับผมกิจการของคุณน็อตตอนนี้มีการพัฒนาอะไรบ้างครับผมคุณน็อต
เราทำขวดใช่ไหมครับข้างหน้าคือเราทำน้ำครับ
ครับผม
ข้างหลัง ก็คือเราทำหลอดเพื่อที่เอามาทำเป็นขวดครับ
เรียกว่าครบวงจร
ครับ
ในรูปแบบเดียวเลย
ครับ
ส่วนมากคุณน็อตจะเข้าศูนย์บริการที่ไหนบ้างเอ่ย
คือเวลาถ่ายน้ำมันเครื่องก็คือเข้าศูนย์ใกล้บ้านได้เรามีการนัดหมายก่อนล่วงหน้าแล้วเขาก็ตามเวลาที่ค่อนข้างที่จะ
ครับ
เป๊ะ
แม่นยำเป๊ะ
ก่อนที่จะซื้อรถ6ล้อเนี่ย
ครับ
ผมอ่ะคืออยากใช้รถกระบะเป็นหลัก ใช่ไหมครับเพราะว่าผมกลัวเรื่องค่า
ครับ
maintenance มันแพงตอนนี้เราใช้จริงแล้ว
ครับผม
ค่าใช้จ่ายผมว่าไม่ต่างกันมากใกล้เคียงกันส่วนอะไหล่ของ Isuzu ผมว่าช่วงนี้มีส่วนลดเยอะด้วยเหมือนกันครับมันก็เลยลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของ maintenance ลงไปอีก
ในเรื่องอะไหล่ต่างๆที่เรามีให้กับลูกค้านะครับเป็นอะไหล่แท้ของตีเพชรนะครับเวลาเข้าไปศูนย์บริการอะไรเงี้ยมันก็จะคุ้มค่านะครับผม
ครับ
ทางเราก็จะมีโครงการนะครับคู่หูอีซู ปันน้ำใจเพื่อน้องนะครับก็จะมาอุดหนุนน้ำของคุณน็อตนะครับเพื่อไปบริจาคให้กับน้องๆนะครับผมก็เลยว่าจะรบกวนเรียนคุณน็อตไป
ครับ
บริจาคน้ำร่วมกัน
ครับ ครับยินดีครับแต่ในส่วนเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้ตัวแทนไปให้คุณต้น
ครับ ครับ
เป็นคนประสานงานโครงการที่พี่
ครับ น้ำ
เสนอมา
โอเคนั้นคุณน็อตผมกราบขอบคุณใน โอกาสครั้งนี้นะครับวันนี้ คู่หูFRR นะครับปันน้ำใจเพื่อน้องนะครับเราจะมาแบกน้ำไปให้น้องหรือเปล่าเอ้ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สวัสดีครับคุณต้น
สวัสดีครับผม
มา
เทเลเทค สวัสดีค่ะ
ปึ๊บรูดบัตรแล้วโอเคเราจะไปมอบของให้กับเด็กๆนะครับ คันใหม่มาเป็นไงมั่ง
เอาตัวง่ายคล่องแคล่วครับแรง
อ๋อ ออกตัวง่ายคล่อง คันเก่าครับเป็นไงมั่ง
อ๋อคันเก่าก็มีขับบ้างครับมีจอดบ้างเห็นเจ้านายผมบอกจะขายแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าไปขายที่ไหน
จะขายแล้วเหรอ อ๋อนี่ผมมีเป็นเว็บไซต์ของ Truck to Hand ครับฝากขายได้ ครับ
อืม
ขายตั้งแต่ มอไซค์ครับ ยันนู่นแหละรถบรรทุกรถเครื่องจักรแต่ว่าไม่มีเรือดำน้ำนะ
อุ้ย
เรือดำน้ำไม่เอานะครับ
<laughs> อย่า เออคุณเท่ครับ วันก่อนนะครับผมจะเล่าให้ฟังนะ ผมไปส่งจันทบุรี
ครับผม
กลับขากลับนะ รถผมเกิดดับ
อ๋อ
อ่า
ครับ
ดับผมก็ไม่รู้จะโทรหาใครเนาะผมก็มองหาเบอร์เขาเลยมาเห็นมีเบอร์ 24 ชั่วโมงให้อยู่ผมก็ลองโทรดู เขาแนะนำผมหลายอย่างแนะนำดี
อ่า
พอมาดูอีกทีเอ้า น้ำมันรถหมด
เอา
พอดีปั๊มอยู่ใกล้ๆผมก็เลย เป่าถังแล้ว <laughs> เลี้ยวเข้าปั๊มนะครับผม
อ๋อ
เอ๊ะคุณเท่ครับแบบผมเนี่ยคนขับรถบรรทุกเนี่ย จะออกได้หรือเปล่า
ออกได้ครับคุณต้นเรามีไฟแนนซ์ดีเพชรอีซูเลสซิ่งจัดไฟแนนซ์เองด้วยออกได้ครับผมออกได้
อ่า
สบายมากอ๋อคุณต้นนี่อีกวิธีหนึ่ง
อ่าครับผม
ก็คือการซ่อมบำรุงของเราอาจจะมีอยู่สองแบบ
ครับ
แบบแรกก็คือลูกค้าซื้อรถเราไปแล้วก็เข้าสู่บริการได้ทั่วประเทศนะครับ
อ่า
แล้วก็ของเรามีโปรแกรมการซ่อมบำรุงแบบเหมาจ่าย
อ่าครับผม
ก็คือซื้อรถกับเราแล้วเราก็ดูแลหลังการขาย แล้วก็สามารถเข้าสู่บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน
อ่าครับผม
ได้ทุกสาขามากกว่า200กว่าสาขาทั่วประเทศครับ
ครับผม
เบรกกระทันหันเกินไปนะคะ
เฮ้ยคุณต้น อะไรตัดหน้าเหรอ
โทษทีครับโทษทีคุณเท่ มีอะไรแวบๆเมื่อกี้ตัดหน้า
อ๋อนี่ไงนี่ไงเห็นหมาวิ่งเข้าไปเนี่ย
โอ้ เหยียบมันไหมล่ะชนมันหรือเปล่า
ตานะ ไม่ได้ชนรถเรา
ดีนะผมเบรกทัน
อันนี้เราก็ใกล้จะถึงโรงเรียนแล้วเนาะ
อ่า ครับผม
ครับก็โรงเรียนที่เรามาบริจาคน้ำดื่มนะ ก็ ขอขอบคุณ ครับห้างหุ้นส่วนทรัพย์มงคลพลาสติกนะครับ โอเคโอ้น้องๆรออยู่เต็มเลย
โอ้
โอเคนั้นเราไปบริจาคน้ำดื่มให้กับน้องๆกัน
อ่าครับผม
ครับเชิญด้านในเลยครับ
อ่าแล้วโอกาสหน้าขอให้ทางยูซูเรียกใช้บริการเราอีกนะครับ
ครับผม
ครับครับขอบคุณครับ
ดับเครื่องยนต์แล้ว ระมัดระวังก่อนออกจากรถนะคะ
ทำความเคารพ